สวัสดีครับผม
ครับ
ระบบพังระบบพัง
ทวาย โอ้ยทวายและเก็บ
ระบบหุ่นยนต์พัง
โอ้ยพูดเปิดรายการไม่ได้นะ เอาเข้าไป
ระบบพัง
สวัสดีครับ
ระบบหุ่นยนต์พัง
พบกับผมนาย ทวายและเกมเมอร์ครับผมก็มีเพื่อนอยู่4กว่าคนนะแต่แนะนำตัวกันหน่อยดิ
อ่ารายการอิสบานครับ
โอ้โห
เอาใครก็ได้เอาบริการของทอยไลท์ไปซ่อมหน่อย
ทำไมไหนอยู่ไหนวะ
เอาบริการของทอยไลท์ไปซ่อมหน่อยสนิมแดก
<laughs> สันนิแดงนี่การซ่อมแล้วเนี่ยอ้าว
เว้ย อยาก
<laughs>
เออก็ใจอยาก
โอ้โห เฮ้ยดูท่าตายดิ
อยาก ถ้าแต่แบบโอ้ยโอ้ย
ไอ้เย็ดมาก
ขา
โอเคกลับมาแล้ว
ลูกกราบ
อ่ะแนะนำตัวมึงแนะนำตัวมั่ง
เฮ้ย sentry gun
มึงแนะนำตัวดิมึงแนะนำตัวเนี่ยมึงอะ
เฮ้ย sentry gun
แนะนำตัว บุคคล
Gentle Spy นะครับ
เอ้ยเดี๋ยวครับบุคคลคนนี้
ผม Gentle Spy
เดี๋ยวเปิดก่อนเดี๋ยวยิงก่อนนะบุคคลคนนี้เขาเคยออกรายการผม2-3 คลิปแล้วฮะแต่คนนี้เขายังไม่ออกคลิปผมสักที
ชั่ว
โอ้ย
เลยฮะ
เลือด
อะ
โอ้ย
มาแล้วด่านนี้ก็เป็นด่านแบบง่ายๆก็ยึดกันคนละฐานแล้วแทงแม่งไอ้เหี้ย แม่งไม่ตายด้วยนะ
ตาเหรอ้
เฮ ย
แทงเหรอแทงเหรอ
เฮ้ยบอกเขาดิแนะนำตัวดิว่าเขาชื่ออะไร
เออ GUG อ่ะแล้วอ่านชื่อว่า GUG Thailand 2015
จีจีนะนั่นชื่อจีจี
โอ้เครื่องลวน
อ่ะ เครื่องด่วน
เครื่องลวน
เดี๋ยวซ่อมไอ้คุณซ่อมของซ่อมของ
เครื่องลวนเอ้ยต้องใช้
ซ่
engineer ไม่ใช่เหรอ
เหยียบไป
อมเนี่ยสปายก็ซ่อม
เหยียบไป
ต้องใช้ engineer ไม่ใช่เหรอ
ได้
เฮ้ยมาเนี่ยเหยียบไป
อะไรเหรอ
ชอบ
ตีแม่งไอ้เหี้ยหน้าเหมือนไฟแล้วยิงแม่งเลย ยิงแม่งยิงแม่ง
โอเคซ่อมแล้ว
ยิงนม ยิงนมแม่งอะยิงนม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 
อีด
อ้าว
เครื่องระเบิด
ระเบิด
แรงเกินเครื่องระเบิด
แรงมากตายสอง ไม
เอา
่ เราแพ้ได้ไง ไม่น่าเลย
เครื่องแรง เถอะไอโมซ่อมเครื่องแรงเกินไปเครื่องระเบิด
คลิปนี้จะเป็นคลิปฉลองปีใหม่นะกันนะคะเป็นถือว่าเป็นคลิปสยองเอ้ย สยอง
คลิปสยอง
คลิป สยองทุย คลิป
ไปยอยตรงไหนวะ
ฉลอง ปีใหม่ฮะคลิปนี้ฉลองปีใหม่ฮะ อาจจะลงพรุ่งนี้เช้าฮะแล้วก็จะไป
โมเมื่อกี้อย่าถามนะว่าทำไมถึงระเบิดถึงฟาดโม
ดู
เครื่องโมซ่อมแรงเกินไปเครื่องระเบิด
ขึ้นระเบิด เฮ้ยเดี๋ยว
โมซ่อมแรงเกินไป
โอ้บ้า
ระเบิดตูมกันโก้ขัน
มา
โมซ่อมแรงเกินไป
เฮ้ยเครื่องอีกเครื่องหนึ่งฮะ
มา
อันนี้เดี๋ยวนะเครื่องสองเครื่องก็จะมาปะทะกันนะฮะ
การหนึ่ง สอง
ระวังหลัง
สาม
เฮ้ยระวัง
เอ้ยเฮียแม่งจะตีหลังกู
มาวะ
อ่ะ อ้าวแล้วมันไปไหนแล้ววะ
อย่าเอ้ยอย่าเล่นซอนกันดิ
มันไปไหนแล้ววะ
เรียบร้อยไปแล้ว
เท่าไรเท่าไร
ฮะ อะไร
กี่นาทีแล้ว
อะไร
กี่นาทีแล้ว
ไม่รู้ไม่บอก ไปค่อยไปอ่านไปค่อยไปดูไปเดี๋ยวนี้ก็จะเรา
จะอัดจริงไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าจิ้มอย่าจิ้ม
ใครอ้าวะ
เคียนี่ก็สดจังเลย
คือเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนตัวเป็นทวายแล้วก่อนแป๊บนึงนะ
โอ้โห
ส่งมันแรงกว่าอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอยากบอกว่าอยากแคปบอกอยากแคปอยากแคป
เฮ้ยอย่าแคปอย่าแคป
บอกอยากแคปอยากแคป
ซึ่งบุคคล คนที่เล่นสเกลนี่ก็คือเขาไม่ได้เป็นเพื่อนผมอ่ะเขาแค่เป็นแขกรับเชิญเท่านั้น
เดี๋ยว เฮ้ยอยากแคปอยากแคป อยากแคปอยากแคป อยากแคป โอ้บอกว่าอยากแคป
จะแค่ บอกแล้วบอกแล้ว
เขาแค่เป็นบุคคลที่เปลี่ยนเป็นธนูดีกว่าง่ายกว่าเยอะ ใครสแคปโดธนูดิเอาดิ โอ้โหทำไม
เป็นสปาย
นี่ คือไอคนนี้คือเขาเป็นเพื่อนผมแต่คนนี้เขาไม่รู้ผมไม่รู้จักเขาฮะเนี่ยคนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้วน
เฮ้ยแม่งมาจากไหน
เครื่องรัวอะไรนักหนาวะ
อยากรวน
ชั่ว
ตัดจบจริง เดี๋ยวก็ไปถ่ายคลิปที่เซ็นทรัลดีไหมเนี่ย
โคตรชั่วเลยอะ เอาไปถ่ายที่เซ็นทรัล
ไปถ่ายว่าผมเล่นเกมอะไรไหม
บางกะปิเหรอ
ไปถ่ายเดี๋ยวผมจะไปถ่ายว่าผมเล่นเกมอะไร ซึ่งติดมากอ่ะคือไปทุกครั้ง
เอ้ยอย่านี่ดี
มึงรีบร้อนกันจริงๆรีบร้อนเหรอรีบร้อนรีบร้อนมึงรีบร้อน
เฮ้ย
มึงรีบร้อนกันใช่ไหม
จะแคปทำไมเพื่ออะไร
ไม่โดนอีก
อย่า
บอกไปนิวโน่อ่ะ เหี้ย
ไม่อยาก
ไม่โดน
เดี๋ยวจัดการให้แล้ว จัดการให้แล้ว
แต่การง่ายได้ปะไปหยุดเลยไปบุกเลยไป
เดี๋ยวเราโมแล้วเดี๋ยวนะแล้วเอโมอ่ะ
มันเป็น spy แน่นอนคุณพนันได้เลย
ทำไมถึงรู้
อ้าวคือทางไหนวะอ๋อทางนี้
มั
ซึ่งไม่
นบอกมันจะสื่ออะไร ไอ้ที่พี่จิ้มหลังมันจะสื่ออะไร
ที่จิ้มหลังหรืออีกหรือเรียกอีกชื่อนึงก็คือ อาวุธทวยดาบอาวุธอะไรวะ
เฮ้ยอย่าแคปอย่าแคป
เฮ้ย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 
อย่าแคปพี่
เฮ้ย
เอาออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว เฮ้ยบอกว่าออกแล้ว
พี่มา
อะไร
skip หาพี่มึงเหรอ
มา
มึง skip หาพี่
มา
เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งโอเค
มึงเหรอ มึงจะ skip หาพี่มึงเหรอ
มา วัน ฟรี
ฮ่า
skip skip skip
ตายซะ
skip มืออัดซ้ำเลยเอาดิ อัดหวยเอาอัดมืออีก
เอ้ย
นี่เน่
โมบอกอย่ามาฆ่าพี่ดิ
เฮ้ยบอกเฮ้ยอย่าฆ่าดิ
อย่า
ยิงไงยิงศพ
ถ้าฆ่าเลย
อะไร กูเล่นทำไมอ่ะ
ยิงศพซ้ำ ยิงศพซ้ำ อย่ามาดูคลิปแล้วเว้ยว่ากูทำอะไรกับศพ
เราอัดคลิปจริงใช่ไหมน่ะ
เออจริงจริงสาบาน ว่าเจ้าจริงจริงจริง
จริงนะ ไม่จริงไม่จริงขอให้มึงตาย
ฮะ
จริงขอให้มึงตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่าหลบเก่งเว้ย
หลัง ไม่ทันแล้ว
โอ้ย
เออ ขำอีกเนาะ ขำเนาะ
เฮ้ยนี่คุณเป็น Heavy เดี๋ยวผมเป็น Medic เอง
ขำใช่ไหม
ไปแล้วอยากฆ่าเลย
ขำใช่ไหม
เป็น Heavy คุณเป็น Heavy
อะไรอยาก
พี่
ขำใช่
ฆ่าเลย
คุณเป็น
ไหมมึงขำใช่ไหมได้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวขออัญเชิญพิงกี้พายไปหนึ่งนะ
เป็น Heavy คุณเป็น Heavy คุณเป็น Heavy
เดี๋ยวพิงกี้พายเดี๋ยวอัญเชิญพิงกี้พายก่อน
โอ้ยเป็นแฟรนไชส์เองก็ได้วะ
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
ไอ้ห่า
เผาได้ใกล้กูมากเลยน่ะ
อี
กูเผาโคตรห่างเลย
ทำไมลายพิตตี้
ไอ้ พวกนู้นสเกลมันปลายนะอยู่นู่น
เฮ้ย
สเกลมันปลามีมันปลามีดอีโต้มาเมื่อกี้
เฮ้ยทำอะไรแม่งเดินมาหากูเว้ย
อยู่ไหน ทำไม ทำไมลาวิตี้กลัว ลาวิตี้กลัวพิงกี้พายใช่ไหม ตากหัวเลยกู
ว่าไงกลัวยังไงเป็นเพื่อนกันอ่ะ กลัวยังไงเลดี้กับพิงกี้พายเป็นเพื่อนกันเฮ้ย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 มันจะฆ่าไปเด็กแล้ว พิงกี้พายก็ดูเป็นชายหน่อยดิวะ
ช่วยด้วยครับ
เลยตีเลยต้องไป
ช่วยด้วยครับติดสถานะเลือดครับ
พิงกี้พายก็ช่วย พิงกี้พายก็ช่วยมีเด็กหน่อย
แล้วมันอยู่ไหนอะแล้วมันอยู่ไหน
ไปชายหน่อย
อยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
เฮ้ย
อีโต้เนี่ย อุ้ยอุ้ยตายลูกสายแมนดีกว่า
ดักคอมมอนแมนนี่นะ
ไม่เห็นเว้ย
เฮ้ยไม่เห็นเหรอ เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นาฬิกาเสียเว้ย
นาฬิกาเสีย
ไม่ได้กราเสียมันไปไหนแล้ววะ
อยู่คนเดียวไฟอ่ะ
หืม
อยู่คนเดียวไฟ
ไอ้แต่ปลาไม่โดนสักทีปลาไม่อีโต้ไม่โดนสักที
มึงปาไอโต้มาดิมึงปามาดิ
<laughs> เมื่อกี้เห็นแล้ว
เอ้ย
เมื่อกี้เห็นแล้ว นั่นไง
เฮ้ย เอ้ยมึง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  มึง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 
เอาไปเลย
มึงมึง
ไปเลยไปเลย
ไม่สงสารเมดิกเลยนะ
ไม่แบบวิ่งวิ่งไปแบบไม่รอไปเด็กเลยอ่ะ
เดี๋ยวกระสุนหมดกระสุนหมด ระหว่างนี้ medic ก็เอาตัวรอดให้ได้นะ โอ้โหไม่ใช่ medic แล้วล่ะ
มิกแม็กแล้ว
medic ประเทศชายไปไหนอะ
เป็นมิกแม็กแล้วคุณน่ะเป็นผู้ชายเฮ้ย
TF ไม่ใช่เหรอ
โอ้ย เฮีย
เฮ้ยนี่คือใครวะ
อัพไม่โดน
ไอตัวนี้คือใครวะ เรียกว่าอะไรดีวะ
อีเหี้ยทำไมไม่
มิกแม็ก
โอ้
อยู่ใกล้ๆกูเลย
ย ติดสถานะเลือดครับ
อ่ะตาม
เออ
โอ้ เสียง
โอ้ยเอาค้างอีกเอา
เรามีเราแล้วอุ้ยเราได้สองตัว
โอเค โอ้ย ทำไมเล่นเกมนี้มันก็คือแบบเครียดๆนะ
เครียด ไม่เครียดอะไรเลย
คือพี่ ถามว่าสนิทกับใครเหรอสนิทกับสองคนนี้ไง เวลาอีกคลิปนึงจบเลยไหม
อยู่ไหนวะ
อีกคลิปนึงจบเลยไหม
เฮ้ย โอ้นึกว่าเฟล
เจอประตู
นึกว่าเฟล
เขา
<laughs> โดนขัง
เอ้ย
เอาเปลี่ยนแบบ
ไป
เออ
<laughs>
เย้
ทออะไรจะไปยืนอยู่ตรงนั้นทำไม
ไอ้สัตว์
ทออะไรจะไปยืนอยู่ตรงนั้นทำไม
ยืนอ๋อยืนรอรถเมย์ยืนรอรถเมย์
ดีเบย เวลาเราแม่งปินเลย
รถเมย์มารถเมย์มาแล้วรถเมย์มาแล้วแป้งไปเลยยืนรอรถเมย์
เหมือนเดิมดีกว่า
เอาคลิปอะไรลงก่อนดีวะ